สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งในเดือนกันยายนนะคะ กับอาจารย์เดียค่ะ ที่จะใช้ศาสตร์ Healing Tarot และ Miracle Number ในการทำนายดวงการเงินของท่าน ประจำเดือนกันยายนนี้ เรามาดูกันค่ะว่าในเดือนนี้สถานการณ์ด้านการเงินการลงทุนของท่านจะเป็นอย่างไรค่ะ ราศีธนูค่ะ ชาวราศีธนูประจำเดือนกันยายน มาดูกันค่ะว่าดวงการเงินของท่านจะเป็นอย่างไร อาจารย์จับได้ไพ่เก้าถ้วยค่ะ ชาวราศีธนูค่อนข้างมีความสุขในเรื่องทางการเงินนะคะ ประสบความสำเร็จในหลาย ๆ อย่าง แต่ท่านอาจจะมีความรู้สึกว่ามันยังไม่พอนะ ในสายตาของคนอื่นดูว่าดีแหละ แต่ในสายตาของท่านรู้สึกว่ามันยังขาดไปนะ มันยังต้องหาอะไรมาเติมมากกว่านี้ ยังไงในเดือนนี้นะคะ ต้องคิดดี ๆ นะคะ เพราะว่าการที่เราอาจจะมีความอยากมีความอยากมากขึ้น มันจะกลายเป็นความโลภมากไปหรือเปล่า เพราะว่าบางครั้งเนี่ยนะคะ ความโลภเนี่ยจะสามารถทำให้เราตกเป็นเบี้ยล่างของคนที่เขาวางแผนหรือว่าคิดที่จะทำอะไรที่ไม่ค่อยซื่อตรงกับเรามากนะยังไงนะคะ ชาวราศีธนูเนี่ยในเดือนนี้ต้องระวังในเรื่องของคนรอบข้างที่จะมาเกี่ยวข้องกับเกี่ยวกับการเงินของท่าน การเซ็นเอกสารค้ำประกันต่างๆ ก็ต้องระวังไว้เลยค่ะ ถือว่าไม่เหมาะสมยังไงเนี่ยมีความสุขตามสมควรก็จะทำให้เงินอยู่กับท่านแบบมั่นคงได้ค่ะค่ะ และหากท่านใดอยากฟังดวงการเงินของท่านเพิ่มเติมนะคะ ก็ง่ายนิดเดียวค่ะ เพียงแค่กดมาที่ดอกจันสามสามหกสองหนึ่งแล้วโทรออกเท่านี้ท่านก็จะได้ฟังรายละเอียดดวงชะตาของท่านประจำเดือนกันยายนโดยละเอียดค่ะ